สวัสดีครับท่านผู้ชมนะผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมไป โรงงานนะครับเป็นวันที่สองที่สามแล้วนะผมก็เมื่อวานก็เล่นขี้ตมทั้งวันนะครับวันนี้จะพาไปนาโคกนะผม ก็เห็นเขาบอกว่าไม่ไม่ล่มนะแต่ว่ามีตอเยอะนะมี อ่าต้นไม้เยอะนะผมก็สำหรับผมเป็นมือใหม่นะผมก็ยังไงก็ต้องลองนะครับเพราะว่าเราขับรถเกี่ยวเราต้องไปอ่าทุกสภาพพื้นนาอยู่แล้วนะผมอ่า ตรงไหนที่ไปไม่ได้จริงๆนะครับค่อยคุยกับเจ้าของนาเอานะครับผม อ่ารถเกี่ยวอ่า คันนี้นะผมก็เกี่ยวของกลุ่มก่อนนะผมของกลุ่มนะครับถ้าว่างเว้นจากเกี่ยวของกลุ่มก็จะไปรับจ้างได้นะผมกลุ่มอยู่ประมาณสามสิบกว่าคนนะครับสามสิบกว่าคนนะครับ ก็ คนในกลุ่มก็มีนาบางคนก็มีนาหลายที่นะผมก็ หลายไร่นะผม ก็เป็นมือใหม่นะผมสมัครเล่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมา ดูนะครับบรรยากาศนะครับการ เคลื่อนย้ายรถเกี่ยวนะผมก็ไม่มีคนถ่ายให้โอ้นะครับรถเกี่ยวจะเอรถเกี่ยวนะผม บอส คันนั้นอุ้มเหมือนกันนะผม ของเราเป็น เก้าสิบสาม จี นะครับ เบาเด้อบอสบอส ดูนี่เด้อนะกระโดกระโดนี่ ไปทางไหน <laughs> นะครับตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ จี นะครับผม เจ็ดสิบ กับ เก้าสิบสาม นะครับผมแต่ว่าของเขาเป็นรุ่นพี่นะผมออกมาก่อนนะครับอันนี้เพิ่งน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ก็ไม่ร้ายเท่าไหร่นะผม แถวนี้กำลังอ่าเขียวๆนะครับ เขาบอกว่าไปที่ดอนสวรรค์นะครับผมผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมช่องอ่าบาวบอสนะครับผมบาวบอสอ่าจอห์นเดียนะครับผมอ่าเป็น โชเฟอร์จอห์นเดียนะครับโชเฟอร์ขับจอห์นเดียนะครับผมก็เป็นอ่าโชเฟอร์รถเกี่ยวนะครับผม ก็เป็นอ่า พี่น้องกันนะครับผม พี่ลูกน้องนะครับเป็นอ่า พี่เขยนะครับ เป็นญาติไร่นะเขาบอกสิบสี่ไร่นะครับ สิบสี่ไร่ เพราะว่ามือใหม่ด้วยนะผมผมก็จะไปเร็วไม่ได้นะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอ่าวันไหนที่เก่งนะวันนั้นแหละนะครับผม ที่จวด <laughs> ก็เหมือนเดิมครับเมื่อวานมาเกี่ยวตรงนี้นะผมให้นึงครับข้างในพูดนะครับผม นะครับขายได้ประมาณห้าพันกว่าบาทนะครับเป็นข้าวอ่า อ่าเป็นข้าวอะไรนะข้าวดอเหรอ ครับ วันนี้ก็แคบนิดนึงนะครับใช้ความระมัดระวังสูงนะครับในการเคลื่อนย้ายรถเกี่ยว รถเกี่ยวของเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะผมก็เดี๋ยวเกี่ยวนี้เสร็จนะครับก็จะไปหาซื้ออุปกรณ์นะครับ ล็อกรถเกี่ยวนะครับกับเทเลอร์นะครับผมกันไหลนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับที่เป็นรุ่นพี่นะครับรถเกี่ยว อะ เบาเบาเด้อเบาเบาเด้อ มีน้ำมีน้ำอยู่บ่ น้ำน้ำอ๋อบ่มีบ่มีไปเลยบ่มีน้ำดอก เอา ยังไงมันก็ต้องมีอยู่บ้างนะผม เออ โอเค ยังไงก็ต้องมีอยู่บ้างนะผมอ่าเรื่องกิ่งไม้เรื่องอะไรนะผมหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าถนนมันแคบรถเราก็ ไม่เชิงว่าใหญ่มากนะครับก็ ก็เป็นรุ่นพี่ในอ่า ตระกูล นี่เลยแหละเกือบ ซูซีกับร้อยห้านะครับผม ก็คงไม่สู้รถอ่ารถอู่นะผมคงไม่สู้รถประกอบอู่นะครับ รถประกอบอู่เขาใหญ่จริงนะครับเขาอันนี้นะครับผมเราก็ เป็นรถขนาดเล็กนะครับผม แถวบ้านเขาใช้อ่าหกสิบกับเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าคันนี้ถือว่าใหญ่นะครับผม ล้านกว่าบาทนะผม นี่นะตรงนี้สุกแล้วนะครับ ตรงนี้สุกแล้วนะครับผม ก็ เออ เอาไปเรื่อยนะผมตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับการเคลื่อนย้ายรถนะครับมือใหม่นะผมมือใหม่นะครับฝากรุ่นพี่นะครับชี้แนะด้วยนะผมอ่านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าวางเว้นนะครับจากการทำนานะครับก็นี่แหละนะครับขับรถเกี่ยวนะครับผม ช่วงนี้งดรับอ่าซ่อมมอไซค์นะครับผม งดรับเลยนะครับทำไม่ได้นะครับมาจอดไว้ไม่มีเวลาทำให้ลูกค้านะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับลูกค้าหลายท่านเลยนะครับที่ติดต่อไว้นะครับโทรมาก็ดีนะครับหรือจะบอกผมก็ดีนะครับต้องขออภัยนะครับที่ผมอ่าไม่ได้ไปรับนะครับผมอ่า ก็ไม่มีเวลานะผมผมก็บอกไว้แล้วนะผมว่าผมไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาที่จะทำให้นะผมต้องขออภัยนะครับ อ่ารถก็ แต่ละคันนะครับผมก็คือมันมันขี่ไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าการหนักขนาดไหนผมก็ต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ไปดูเลยนะครับผม ถ้าเอามาก็มันต้องได้รื้อเยอะนะผมรื้อรื้อเยอะรื้อเยอะมากนะผมเพราะว่าเป็นรุ่นที่ต้องรื้อ รื้อเยอะมากนะครับผมไม่งั้นก็ จะไม่รู้เลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ขออภัยต้องขออภัยจริงๆนะครับผมอ่า หลายท่านเลยนะครับ ก็ บางคนก็โทรมานะผมก็ไปดูให้ไม่ได้นะครับผมเนื่องจากผมติดภารกิจนะครับ มากับรถเกี่ยวนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับ เป็นการ ขับรถเกี่ยวนะครับ เนื่องจากกลับมาอยู่บ้านนะครับ มามาจากโรงงานเนาะมาอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำเลย ก็มีแต่ซ่อมรถซ่อมอะไรนะครับ แล้วก็มานี่แหละมาขับรถเกี่ยวนะครับผมพอดีเขาออกรถเกี่ยวมาไม่มีคนขับนะผม เป็นปีแรกนะครับ ต้อง ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณอ่าคณะกรรมการนะครับ ขอบคุณอ่าอ่าประธานนะครับ กลุ่มนะครับ ผมก็ไว้วางใจนะครับผมให้ผมได้มา อ่าถือว่ามาหัดขับด้วยนะครับผมถือว่ามาหัดขับด้วย เพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์ในการขับรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวเลยนะผมนะครับ เป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ ก็ขนาดนี้ผมก็ได้ขนาดนี้ผมตอนนี้ได้ขนาดนี้ผมก็รู้สึกภูมิใจอยู่นะครับ ผม ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ผมไม่มีรายได้นะผมก็ อันนี้ถือถือว่าหารายได้ด้วยนะครับผม ก็ได้เกี่ยวข้าวให้พี่น้องด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ พยายามทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ผมจะมือใหม่ ผมก็อ่าอันไหนปรับปรุงได้ ผมก็จะปรับปรุงพยายามอ่าแก้ไขตัวเองนะครับ ผม เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องนะครับอ่า จะได้ไว้วางใจนะครับ ให้เกี่ยวข้าวอีกในครั้งต่อไปนะครับ ผมก็จะ พยายามทำให้แบบ ไม่ผิดหวังนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ขอให้เฮงรวยๆทุกคนนะครับ ผมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ